Now we learned all the letters. Let's go over the alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me?
Get ready. Get set. Do you know your A B Cs? Then come and sing along with me. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Now you know your A B Cs. That was very good. Let's do it again. Here we go. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Now you know your A B C.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now you know your A B C. Next time won't you sing with me?
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now you know your A B C. Next time won't you sing with me?
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า
ก็ปวดของเราคอควายเข้านา
ขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้า
งองูใจกล้าจอจานใจดี
ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี
ตอโต้รามทีเจ้ากาเจอคู่กัน
ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพรัน
ตาปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอ
พอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่อง
นอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์
ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขน
ทอทหารอดทนทอทงคนนิยม
นอหนูกวักไกวบอใบไม้ทับถม
ปอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง
ฝอฝาทนทานพอพานวางตั้ง
ปอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ
มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
รอเรือพายไปลอลิงไต่ราว
วอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงา
สอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง
หอหีบใส่ผ้าลอจุฬาท่าพยอง
ออ่างเนืองนองโอนกฮูกตาโต ลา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  ลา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  ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่ กอไก่ตื่นออกไข่แต่เช้า ขอไข่ในเล้ามีลูกน้อย ขอขวดใส่น้ำดื่มได้บ่อยบ่อยขอควายออกไปไถนา ขอคนตื่นทำงานแต่เช้า ขอระฆังเสียงดังกล่องมา งองูมีพิษร้ายหัวใจกล้าจอจานเอาไว้ใส่อาหาร ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่ชอชิงเสียงไพเราะจับใจ ชอช้างช่วยหลักซุ้มท่อนไม้ ซอโซลามเอาไว้สัตว์ดุร้ายชอเชอต้นไม้คู่กัน ยอหญิงสวยทั้งกายและใจดอชดาสุขผู้ไว้รายรำตอปะตักปักวัวควายให้เชื่อฟังทอทานไว้วางพระพุทธรูปทอพุทโธผิวสวยหน้าขาวทอพุทเท่าอยู่ใกล้แล้วอบอุ่น นอนแนนอยู่วัดบำเพ็ญบุญดอเด็กไว้น่ารักสดใส ทอเต่าเชื่องชาแต่ภาพเพียง ทอถุงใส่ของได้มากมาย ทอทหารช่วยปกป้องรักษาไทยทอธงคือนี่คือประเทศไทย ลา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  ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่ นอหนูสัตว์น้ำเชื้อโรคร้ายบอใบไม้ช่วยให้ความร่มเย็น ปลอปลาอยู่ในน้ำสวยงามเด่นพอพึ่งช่วยให้น้ำหวานฟอฟ้าครอบปิดอาหารไว้ พอผ่านใส่ธูปเทียนดอกไม้ ฟอฟันเคี้ยวอาหารให้กลืนง่ายพอสำเภาคนส่งสินค้า มอมาวิ่งเร็วทันใจ ยอยักษ์เขี้ยวยาวตัวโต รอเรือจะพาลอยข้ามน้ำได้ลอลิงชอบปีนป่ายต้นไม้ วอแหวนให้เธอสวมไว้ สอสลาพักกายหายร้อน สอนฤาษีจำศีลและเป็นครูสอนสอเสือนั้นสัตว์ดุร้ายหอหีบใส่เสื้อผ้าเก็บไว้ ลอจุลาว่าวไทยล่องลอย อ้ออ่างเลี้ยงไว้ปูปลาหอยคอนกฮูก น้ำตาโตลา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  ลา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  ลา ลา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  ลาลาลา มารวมร้องเพลงกอไก่
เอาละค่ะ ฟังเพลงจบกันแล้ว คราวนี้มาทบทวนเนื้อหาสาระกันหน่อยนะคะ นี่คือกอไก่ออกไข่ในเล้า กอไก่ขันเสียงยังไงคะ ไก่นอกจากให้ไข่แล้ว เรายังเอาเนื้อไก่มาทำอาหารรับประทานได้อีกด้วยค่ะ ขอไข่ เอามาทำอะไรคะ เอามาทอดหรือต้มเป็นอาหารได้ค่ะ หนูหนูชอบทานไข่ไหมคะ ไข่เจียว ไข่ดาว หรือไข่ต้ม ก็อร่อยทั้งนั้น ถ้าไม่เอาไข่มาทำอาหาร เราก็เอาไข่ไปฟักไข่ กลายเป็นลูกเจี๊ยบ แล้วลูกเจี๊ยบก็จะโตเรื่อยๆจนกลายเป็นไก่ค่ะ ขอขวด ขวดน้ำเอาไว้ใส่น้ำดื่ม เย็นชื่นใจค่ะ คอควาย เป็นสัตว์ที่ชาวนาใช้ไถนาปลูกข้าวค่ะ คอคน ก็พวกเราไงคะ พวกเราทุกคนเรียกว่าคนค่ะ คอระฆัง เราใช้ตีบอกเวลาค่ะ เสียงดังกังวานเชียวค่ะ งองู เป็นสัตว์เลื้อยคลาน ถ้างูฉกหรือกัดใคร พาไปหาหมอไม่ทัน ก็อาจตายได้นะคะ จอจาน ก็เอาไว้ใส่อาหารรับประทานนะคะ ชอฉิ่ง เป็นเครื่องดนตรีไทย เสียงดังฉิ่งฉับค่ะ ชอช้าง ทุกคนรู้จักช้างอยู่แล้ว ตัวมันใหญ่โต มีงา มีงวง ร้องเสียงแปลนๆค่ะ ซอโซ่ เอาไว้ล่ามสิ่งของ หรือสัตว์ดุร้ายค่ะ ชอเชอ เป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะ ยอหญิง ก็ผู้หญิงสวยอย่างคุณแม่ของหนูๆไงคะ ดอชดา มีไว้สำหรับให้นางรำใส่เวลาร่ายรำค่ะ ตอประตัก มีไว้ปัก หรือบังคับวัวควายให้เชื่อฟังนะคะ ทอฐาน มีไว้สำหรับวางพระพุทธรูปค่ะ ทอมณโฑ คือนางมณโฑ แต่งตัวเหมือนลิเกค่ะ หนูหนูคงเคยเห็นที่เขารำแก้บนไงคะ ทอผู้เฒ่า ก็คือคุณปู่ คุณตาของหนูหนูเองค่ะ นอนเนน ก็คือเด็กที่บวชเป็นพระ แต่เป็นพระเด็กค่ะ ที่เราเรียกว่าเนนไงคะ ดอเด็ก ก็คือพวกหนูหนูนี่แหละค่ะ ยังเป็นเด็กๆกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ ตอเต่าหลังตุงค่ะ มีขาสั้นเดินต้วมเตี้ยม เหมือนในนิทานกระต่ายกับเต่าไงคะ ถอถุง เอาไว้ใส่ของค่ะ ทอทหาร เป็นคนที่คอยปกป้องประเทศชาติให้ปลอดภัยค่ะ ทอธง เป็นธงไตรรงค์ประจำชาติไทยของเราไงคะ นอหนู เป็นสัตว์นำโรคร้ายมาสู่คนนะคะ หนูหนูต้องระวังด้วยนะคะ บอใบไม้ ร่วงหล่นจากต้นไม้ ยามลมพัดมาไงคะ ปอปลา แหวกว่ายอยู่ในน้ำใสๆ ให้เราดูเล่นไงคะ ผอผึ้ง เป็นสัตว์มีพิษนะคะ อาจจะบินมาต่อยหนูหนูได้ ต้องระวังตัวด้วยนะคะ และผึ้งก็ชอบกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ด้วยค่ะ ฝอฝา เราใช้ครอบอาหารป้องกันแมลงตอมค่ะ พอพาน มีไว้สำหรับจัดธูปเทียน ดอกไม้ สำหรับไหว้พระและผู้ใหญ่ค่ะ ฟอฟัน อยู่ในปากของเราไงคะ ใช้เคี้ยวอาหาร ทานเสร็จแล้ว อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ พอสำเภา เป็นเรือในสมัยก่อนค่ะ เราใช้ขนส่งสินค้านะคะ มอม้า เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วมากค่ะ เราสามารถขี่เล่นเป็นกีฬาได้ด้วยนะคะ ยอยักษ์ มีรูปร่างใหญ่โตค่ะ เรามักจะเรียกคนตัวใหญ่ๆว่ายักษ์ค่ะ รอเรือ มีไว้พายเล่นในน้ำ พาเราไปที่ต่างๆได้ค่ะ ลอลิง เป็นสัตว์ซุกซน ชอบปีนป่ายห้อยโหนตีลังกาค่ะ หนูๆคนไหนซนๆ คุณพ่อคุณแม่จะเรียกว่าซนเหมือนลิงไงคะ วอแหวน เอาไว้สวมใส่นิ้วของเราให้ดูสวยงามไงคะ สอศาลา เป็นที่พักสำหรับหลบแดดหลบฝนไงคะ สอฤาษีมีหนวดยาวๆ เป็นผู้ถือศีลค่ะ ก็เหมือนกับฤาษีในเรื่องสุดสาครไงคะ สอเสือ เป็นสัตว์ดุร้าย กินคนได้ด้วยนะคะ ถ้าหนูๆไปเที่ยวสวนสัตว์ต้องระวังอย่าเข้าใกล้นะคะ หอหีบ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ ใช้สำหรับเก็บเสื้อผ้าและสิ่งของต่างๆนะคะ ลอจุลา เป็นว่าวรูปดาวห้าแฉก หนูๆคงเคยเห็นกันแล้วนะคะ ออ่าง มีไว้ใส่น้ำสำหรับเลี้ยงปลา หรือบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ใส่น้ำให้พวกหนูๆลงไปนั่งเล่นกันไงคะ ฮอนกฮูกตาโต มันนอนกลางวัน ออกหากินตอนกลางคืนค่ะ สมัยก่อนเขาเรียกกันว่านกเค้าแมวนะคะ
ลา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  ลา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  ลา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  มารวมร้องเพลงกอไก่
ทั้งหมดนี้หนูๆต้องฝึกจำกอไก่ถึงฮอนกฮูกไว้นะคะ จะได้อ่านออกและเขียนภาษาไทยได้ เพราะเราจะต้องใช้ไปตลอดค่ะ
ลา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 
Time for Barney's Music Box.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on this farm he had a cow, E I E I O. With a moo moo here and a moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo moo. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Time for Barney's Music Box.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands.